เนี่ยก็ <coughs> มันยังไม่หายไปไหนครับ คนเรามันเขาเรียกไงอ่ะมันกาดตกครับ มันกาดตกอ่ะ พอเขาปล่อยแล้วก็พอช่วงนี้มันก็กลับไปเป็นแบบคล้ายๆว่าใช้มาตรการเดิมไม่ได้แล้วนะครับ เพราะเศรษฐกิจมันค่อนข้างทรุดไปเยอะนะครับ ช่วงนี้ก็เหมือนแบบ ใครอยากตายใครอยากตายก็กาดตกไปแล้วกันประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไปรักษาเอานะครับ คนไทย70ล้านคนอ่ะฉีดไปแสนกว่าโดสประกาศทุกวันเลยแสนกว่าโดส ได้เปอร์เซ็นต์หรือยัง คนไทย70ล้านคนนะ <laughs> เรือฟาเรนนะครับ <laughs> เอาว่าฟาเรน ฟาเรนเก็บวิ่งไปเก็บฮิวก่อนนะ <laughs> โอ้ยแรงนะแรงนะ โอ้ ขอโทษทีนะครับ โอ้แรงนะแรงเอาเรื่องเลยนะ สวยครับ แรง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  พลังแฝงเดียวกันนะ ยังไม่มีอันตรินะครับ โดนฟอเรนโซโล่ไปหนึ่งดอกนะครับ โอ้ เอาเรื่องนะเอาเรื่องเลยนะ ฟอเรนค่อนข้างเข้มนะครับ ค่อนข้างเข้มเลย นครเอามังกรเล็กครับ นครบาลมังกรเล็ก
ไม่เล่นครับไม่เล่น
ฟอร์เรนอยู่พุ่มหน้าเลสนะครับ ฟอร์เรนกลับมาเลสแล้ว
You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower.
ฟอร์เรนเล่นดีอยู่ครับ
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
ถอยแล้วถอยเลยถอยเลยถอยเลย
An enemy has been defeated.
ทำไมช่องผิดนะ
Your team has destroyed a tower.
แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งครับนาคอยังอยู่นี่อยู่เลยนะ
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower. Defeated. Dominating. An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ผมไปบนก่อนนะ
Your team has destroyed a tower.
เปิดได้ครับเปิดได้ พอเล่นที่อยู่ แข่งนะครับ ต้องลุมมาถึงลง25 วิเมียตินะครับ ใจเย็นๆนะ สวัสดีคุณอภิชาติด้วยนะครับ ฟอเรนเล่นดีอยู่นะแรงนะครับไม่รู้เขาใส่ rune อะไรนะน่าจะใส่ rune เป็นไอ้นี่ damage นะครับ น่าจะใส่ rune damage มาอยู่นะครับสำหรับฟอเรนนะ แต่เราใส่รองเท้าแล้วก็เอาเราลงยากนะครับแต่ยังต้องลุมอ่ะ ตัวก็ไม่น่าไหวนะแรงนะครับ ไม่รู้ใส่ rune เนี่ย หัวอันดับ4เลยนะ แม็กเจอแต่เจอ <laughs> อันดับใกล้เคียงกับแม็กผมว่าอันดับ5แล้วอันนี้อันดับ4นะ ยังไม่ทันได้บินเลยเหรอ เดี๋ยวนาคอตจะเป็นมัวแต่เซนเทียอยู่สักพักใหญ่ๆนะนาคอตเนี่ยไปเอาให้ขึ้นคอนก่อนแล้วค่อยไปเล่นตัวอื่น นะครับ เก่งมากๆเลยนะเพื่อนๆนะครับ